เจ้าสิบ่ให้หนูเจ้าสิบ่ให้หนูซื่นใจจักเดือนเลยบอกว่ายายแบบอุ้ยพ่อใหญ่มือสุด้ท้ายแล้วแบบนี้เหรอ
ชมสวนดอกไม สวนเล็กๆ นี่เห็นไหมคะ มีทุกอย่างเลย บัว มีหอดบัว
มีให้พี่บอลละขัดกวนมาย่ำใดกะมึงตายกู
อันนี้เป็นชุดที่สองของคุณยายที่ปลูกเห็นไหมมีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง
ยังไม่ได้ยังประสอบอยู่
นี่สวนยายลั่นนะ อันนี้ต้นฉบับต้นฉบับต้นกำเนิด พันธุ์แท้อยู่ตรงนี้ เอามาเอาจากนี่แหละค่ะไปปลูก เห็นนะ โอ้บานไม่รู้เลย โอ้ยายท่านอัน ไหวคู่บ่น้อนี่นะ โอ้ยบ่ท่านได้เป็นฮอดดอกป้าดบานบ่รู้โรยหยังมัดการใหญ่แท้ ผู้บกม่วงเพิ่นโอ้ยอุดมสมบูรณ์ค่ะ บานไม่รู้โรยเด้อค่ะพี่น้องไปแต่เก็บเก็บไปกินกับป่นแท้นี่เบิ่งเลยค่ะ ยอดอวบๆ <laughs> มาอวบคักแท้ยอดบานบ่รู้โรยแหม โอ้ ป้าดเป็นไงอันนี้แหม ปลูกอะไรก็งาม นะคะสวนของเรา เป็นตะเบิงตะเบิง เห็นบ่นี่เห็นบ่ <laughs> มาชมเนี่ยมือแรงนะเป็นตะเบิงตะเบิง เราเฮ็ดไว้
อะไรยังไง
อยู่ใต้ต้นไม้เห็นบ่นี่
ทักไป
น่าดูน่าชมเอ้ยอมอิ่ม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 เห็นมาแล้ว คุณนายอมอิ่มมีลูกหาโต โอ้ยต้นไม้ย้ายพังหมดแล้วหาง พ่อลาพ่อลาออกไปออกไปไปไป แกล้งหางจนว่า ออกไปออกไปต้นไม้ย้ายสิอันนั้นพระอีตูยาย โอ้ยคุณนะพระอีตูแหม่
มีแต่ผักอีตู่ผักกะเพรา
พูน่ะพระอีตูยังมางามแท้
อีตู่ก็
บ่แม่นมาแล้วบ่เพิ่น
อีตู่นะแต่กะเพราไม่ปลูก